วันนี้มีลูกค้าสั่งให้ทำเค้กแซลมอนให้ งบอยู่ประมาณ
Wow.
500 บาท เราก็เลือกส่วนนี้ให้เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าราคาจะ 500 ไหมอุ้ย506 บาทครับผม ว่าแล้วเราก็เริ่มทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็เริ่มสไลด์หัวไชเท้าไว้ก่อน โดยการใช้ไม้ครับรองแล้วก็สไลด์สไลด์สไลด์หัวไชเท้าให้เป็นแผ่นบางๆนะครับผมพอเสร็จแล้วเราก็เตรียมหัวไชเท้าทำเป็นชั้นไว้รอหั่นครับ ต่อจากนั้นเราก็เริ่มหั่นกันเลยครับ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็นำเอาไปล้างน้ำ3น้ำนะครับ พอล้างเสร็จนะครับผม เส้นก็จะดูกรอบสวยใสแบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็เตรียมทำฐานเค้กได้เลยครับ
Wow.
จัดเรียงให้เป็นวงกลมให้มีความหนาเท่ากันนะครับ ต่อจากนั้นเราก็หั่นแซลมอนเตรียมไว้เลยครับนำทิชชู่นะครับมาซับน้ำมันไว้ครับผม พอทิชชู่ซับน้ำมันเสร็จเราก็เริ่มหั่นเตรียมไว้เลยครับผม เราต้องหั่นความหนาความบางต่อชิ้นนะครับ ให้เท่าๆกันนะครับ เค้กแซลมอนค่อยจะดูออกมาสวยงามนะครับสำหรับส่วนหน้าท้องเราก็หั่นเตรียมไว้ทำดอกไม้ พอเราหั่นแซลมอนเสร็จแล้ว เราก็มาประกอบเค้กกันได้เลยครับทำการจัดวางทีละชิ้นนะครับ ทับกันไปเรื่อยๆนะครับ จัดดูให้สวยงามขึ้นนะครับ ผมทำให้รอบฐานหัวไชเท้าที่เราทำเตรียมไว้เลยนะครับ พอเราทำชั้นแรกเสร็จเราก็ต่อด้วยชั้นที่2เลยนะครับทำการวางทีละชิ้นนะครับ วางทับกันไปเรื่อยๆ จนเป็นวงกลมให้ครบรอบนะครับผม และก็นำหัวไชเท้านะครับ มายัดตรงกลางนะครับ ผมเพื่อรอทำดอกไม้นะครับ ตอนนี้เราก็จะประกอบดอกไม้กันแล้วครับนำชิ้นปลานะครับ แต่ละชิ้นนะครับมาประกอบกันให้เป็นดอกไม้ แล้วเราก็จัดวางนะครับ ผมไปที่เค้กที่เราทำเตรียมไว้แล้วนะครับ ให้ดูสวยงามแบบนี้ครับผม ออกมาดูสวยงามไหมล่ะครับ
Wow.
เราก็จัดแต่งนะครับ ผมใส่ยำสาหร่ายเขียวนะครับ เพื่อให้ตัดสีนั่นเองนะครับ ผมออกมาเป็นยังไงครับ ผมตอนนี้สวยงามไหมล่ะครับ เค้กแซลมอนที่ลูกค้าสั่งนะครับ ในงบ 500 เองนะครับ ผมเตรียมจัดส่งลูกค้าได้แล้วครับ